ค่ะวันนี้นะคะเจนจะพาลูกค้านะคะมาดูรถของนายหัวกันนะคะคันนี้จะเป็นหัวเดี่ยวนะคะเครื่อง 2.8 4x4 นะคะคันนี้นะคะแต่งอะไรมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Gr Sport พร้อมโลโก้ Toyota สีแดงนะคะ หน้า Gr Sport เนี่ย ฮิตตลอดกาลเลยนะคะแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าลูกค้ารับรถไปสวยแน่นอนนะคะแต่งสไตล์นี้แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ LED เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัว ไฟตัดหมอก ในส่วนของซุ้มล้อด้านข้างนะคะส่วนของแก้มเนี่ยเราก็ เปลี่ยนให้ทั้งหมด4จุดเลยนะคะเป็นขนาดใหญ่กว่าตัวรถมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาด้านการใช้งานใดๆนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยขึ้น ล้อนะคะตัวนี้จะเป็นขนาดล้อ18นะคะพร้อมกับลาย Gr Sport นะคะ ลายแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายเดียวกับตัว Gr Sport เนาะ กระจกนะคะกระจกด้านข้างจะเป็นสีดำเงานะคะพร้อมกับสัญลักษณ์ตัว Hilux 2.8 เป็นสีดำเงามือจับประตูก็สีดำเงานะคะติดตั้งคิ้วกันสาดรีโว่ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็จะมีบันไดข้างนะคะตัวนี้แถมเปลี่ยนเพิ่มให้กับลูกค้าเป็นบันไดข้างเหล็กแบบ Gr Sport นะคะ ด้านข้างรถก็จะเป็นสติกเกอร์ 4x4 Diff Lock นะคะ สีดำ ด้านหลังนะคะจะเป็นในส่วนของกันชนท้ายเหล็กแบบมีไฟนะคะตัวนี้ก็จะมีไฟส่องตอนกลางคืนเนาะให้เห็นป้ายทะเบียนนะคะ สวยแน่นอนค่ะแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ รถไปใช้งาน ขนผลไม้สวนทุเรียนขึ้นเขานะคะ อาจจะเป็นเหนือใต้ หรือภาคไหนที่ใช้งานในเรื่องของการขนเนี่ยแล้วอยากแต่งหล่อไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะสามารถทักเจนนะคะมาได้เลยนะคะที่ ID Line ที่เจนทิ้งไว้หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0844315010 เซลเจนได้เลยค่ะ